สวัสดีครับ ท่านสมาชิกคนกลมคนชอบ ชอบอะไร ชอบเกม เออ อย่าคิดมาก อยู่ในเกม SwallowTheSea นะฮะ <laughs> อันนี้ผมแปลมาจริงๆนะฟังฟังฟังดูฟังดู
Swallow the sea.
เออ เห็นไหม <laughs> ว้าโคตรโคตรโคตรแบบ ไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วอะก็มาเล่นเกมอังกฤษ เออ สุดยอดจริงๆ ตบมือ อ้าว ไม่ตลกอ่ะ เฮ้ย แย่ว่ะ อ่ะ ถ้าผมไม่ได้ทำคลิปนาน ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลา อ่ะ ผมไม่มีเวลาหรอก อ่ะ ไปเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ ไป โอ้ เสียงเกมอย่างดังเลย อ่า เอาอันนี้น่าโหลดอ่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อย่างหลอน อย่างหลอนนะครับท่านผู้ชม ขอคลิกขวาเพื่อ dash ใช่ไหมอืม เสียงอย่างดัง ปรับซาวกัน เสียงซาวอย่างดัง นี่ประมาณนี้ สิบประมาณนี้ ไม่ดังเกินไป โอเค ไป ต่อ อ่า นี่น่าจะเป็นลูกอ่อน เหมือนเรา กินได้ปะเฮ้ย เรากินได้ อร่อยเลย นี่มันปลา ปลา ปลา อ้า คือปลาครับ มันคือปลา ใจเย็น ไม่ใช่ปลานั่นนะครับ โอ้ย ใจเย็นหนุ่ม อ่า dash dash เอ้า มากิน dash ได้เฮ้ย อันนี้เราไปได้แล้วนะฮะ ไป สวย อะไรวะ เราน่าจะเป็น นี่ไง เหมือนตัวเราเลย แต่เราน่าจะเป็นตัวอ่อนสุดๆ โอ้ยโอ้ย จุ๊บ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  อย่ามาดูดผม ผมชอบไม่ค่อยดูด เดี๋ยว เอ้ย อ้าไป โอเค กิน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็น หนาม หนามใช่ไหม โอ้โห อ่า มันอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย เรากินได้ยัง ไม่ได้ แต่มันมา โอ้ ฟัก ไกลๆนะ ออกไป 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 หยุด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  stop ขอปรับเสียงเพลงแบบ เสียงเพลงอย่างดัง ไม่ชอบ เฮ้ย อย่า เฮ้ย โดนจุ๊บ เฮ้ย ไม่เอา ไม่อยากโดนดูด ไม่ชอบโดนดูด ไม่เอา เสียว ไม่เอา เสียว เฮ้ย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  โอ้ เจ็บเลย เห็นไหม โอ้ ไม่เอาแล้ว เรากินตัวนี้ยังไม่ได้เลย โอ้โห รอก่อนเถอะ เฮ้ย เราใกล้ๆจะโตแล้วเห็นไหมสีส้มอย่างเงี้ย ใกล้โตแล้ว ใกล้โตแล้ว โอ้โห อ้าว เกือบตาย โอ้โห นี่มันลูกออสนี่หว่า ลูกออสกับปลาแซลมอนมันรวมกัน บอกแล้วช่องผมอะ ช่อง ช่องปลาแซลมอนไง ช่องเนี้ยบอกเลยว่ามันต้องมีความเป็นทะเลแน่นอน ถ้าสำหรับใครที่ไม่ชอบเกมทะเลทะเลแบบนี้นะครับ ที่กลัว กลัวทะเลอ่ะ คนกลัวนะ น้ำเป็นทะเลอ่ะ คุณก็เปลี่ยนไปเลยนะฮะ โอ้ย แต่ผมไม่กลัวทะเลหรอก ผมกลัวไอ้พวกนี้ ตัวอะไรวะ เอาตัน ไอ้ นแดบแดบบอกเลยว่าสายแดบอะครับ เออจุ๊บอยู่ได้เวน อ่า อ๋อไม่ก็อ๋อไปตรงนี้ได้โอ้โหโง่ตั้งนานไปไปกินกินกินอร่อยอร่อยไหมอร่อยแล้วอีกตัวนึงเฮ้แอบเหรอแอบเหรอ คิดว่าเนียนตายตายบอกเลย อร่อยเฮ้ยต้องจังหวะนี้มันต้องกินได้แล้วว่ะเฮ้ยกินได้แล้วมันหนีแล้ว สวยดีครับโอ้ ถ้ามันไล่ตามอยู่โอ้ โอ้สองตัว what the fuck โอ้ my god กิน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 เราจะได้เพิ่มพลังสวยเลยสองตัวใช่ไหมโอเคจับกินจับกินตัวสุดท้ายกินได้แล้วนะเรียบร้อยโตเต็มวัยมันหนีว่ะสวย ไปไหนเอออย่ามาซ่ากับพี่บอกเลยว่าพี่มันทั้งใหญ่ทั้งยาวเออไม่ใช่ละ กินได้หมดก่อนมันจะได้แบบโตแบบเร็วๆ นี่อืมกินได้ยัง เรากินไม่ได้นะตัวนี้ทำไมกินไม่ได้เราตัวใหญ่ โอเคเราต้องไปตรงนี้ต่อได้โอ้ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ my เฮ้ย โอ้ my god ไปละอืม ไปดีไป วิ่งได้แค่นี้อ่ะแค่วิ่งดีดัช ไอ้ก็เราต้องไปตรงไหนโอเคลงข้างล่างลงล่างลงล่างลงล่างผมเห็นแดงมันต้องเป็นแดงๆดิเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้ยตัวผัก เฮ้ยเฮ้ยไม่โอ้โหเฮ้ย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 โอ้ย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 เออ ตายไหมอย่าไป โอ้โหเกือบโอเออเออโอ้โหมันจะฆ่าเราแล้วตัวอ่ะโอ้ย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 ไม่ไหวแล้ว โอ้ย แตก เกมนี้มันทำลายจิตใจผมว่าโอ้ไปแล้วโอเควิ่งครับชาวไทย ไอ้นี่มันไม่ชาวไทยนี่มันคนรังแกเด็ก เย่มันรังแกเด็กเลยทางนี้แน่นอนชัวร์ ตรงนี้จำได้ว่าตันไปละ อ่าข้างบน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 เอ้าไปไหนไม่ออกไม่ได้สวยละ มันต้องไปตรงไหนอะ แล้วมันอยู่ไหนแล้วอะ ไอ้ยา เอานี่ทางนี้ทางนี้ อ๋อเราต้องจุกมามาทางอื่นเพื่อให้มันล่อออกไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยออกไปแล้วอ่า เดี๋ยวให้พี่เอกมาตัดคอเลย อย่า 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 อย่ามาทำลายน้องอย่า เอ้ยเอ้ยเข้านั่นแหละเอ้ยอย่าเข้าได้โอ้โหเข้าได้ แบบเออเลยนะตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะเข้ายังไง เฮ้ยตรงนี้โอเคเฮ้ยมันจะมาแล้วโอ้ยมันมาอ๋อ หนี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  โอ้โอ้แตก อะไรวะเกมง่ายๆกลับมาเกมนี้ก็โอ้ โอ้ย ไอ้เลว รอให้กินได้ก่อนเถอะรอให้ตัวใหญ่กว่านี้ ไม่รู้มันหางมันจะขาดนะฮะน่าจะโดนตัวอะไรกินมา แต่ไม่หวั่นเราหรอกเราจะไปตรงนี้ก่อน โอเค ถ้าเสียงมานั่นไงมาแล้วมันมาแล้ว หลบก่อนครับบอกเลยว่าเทคนิคนี้ที่เรียนรู้มาจากการตายนะฮะ โอ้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 มันมา ไม่มาใช่ปะ ไม่มาใช่ปะ ดีมาก ดีมาก ดีมากดีมากอีเวนอ่ะ ตายโอ้โหไปกันโอ้โอ้ ไปแล้วอย่า เออเออไม่ต้องตามมาดีดีเออ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยมันรู้จริงๆเฮ้ยดูเหมือนว่าเรากินเราก็ไม่มีผลนะฮะเพราะว่าอะไรเราโตเต็มวัยแล้วดู กลายเป็นหน้าคนอุบาทอุบาทแล้วนะ มานี่ไปไหนไปไหนมารวมร่างกันอือนั่นแหละ เหมือนเราอยู่ในกระดูกสัตว์ร่างกายสัตว์ปะเราเป็นเซลล์หนึ่งปะเป็นเซลล์หนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในร่างกายสัตว์ชนิดหนึ่งแล้วก็มีหลายเซลล์ที่ ที่จะเป็นนี้โอ้ เฮ้ย มันมีขีดขึ้นแสดงว่าเราจะกินพวกนี้ เออพวกนายนะต้องรวมร่างกับเรานะจะได้แข็งแกร่งนะฮะ แข็งแกร่งบอกเลย แข็งแกร่งดูดดูดแบบ มันอร่อยใช่ไหมอย่างนี้อ่ะ โอ้โหอร่อยจังเลย เสียงอะไรวะจิงชุงชิงชองแชงชิงชิงชงช้างเชงเนี่ย
前看齐，墙上写着。
เสียงอะไร อ๋อน่ากินพวกนี้เฮ้ยเราจะมีตัวแล้วใช่ไหมใช่ป่าวะ ถ้าเป็นตัวอะไรไม่รู้เราเป็นตัวอะไรวะเออเหมือนเหมือนแบบเอเลี่ยนจาก อะไรวะ จำไม่ได้ <laughs> อ่าขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นขึ้นดี เออโอ้โหอันนี้ใหญ่มาก อืมอร่อย โอเค ตรงนี้ต่ออืมเอาไปดิเออ เออเล่นแต่ใจเย็นใจเย็นนะโยมโอ้ย เห็นว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีผมก็เลยมาเล่นนะฮะ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมแบบ Home Sweet Home อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเกมที่แบบ แบบ เอาชีวิตรอดอะไรเงี้ย กดไลค์ติดกดติดตามผมด้วย บอกเลยว่าผมจะเล่นเกมตามที่คุณขอเลยแต่ผมต้องมีเงินก่อน เพราะฉะนั้นคุณต้องกดติดตามผมเคลียร์เปล่า โอ้กดติดตามนะกดแล้วนะโอเคดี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  กดกดกด งอนงอน เฮ้ย อะไร อืมโอ้โหเราโตเต็มวัยแล้วแบบตัวอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนแบบ ทารกผสมเอเลี่ยนอ่ะเออเราต้องไปไหนอ่ะ อันนี้คือเราแบบตาแป๋วมากเลยดูตาแป๋วแล้วมีตาแป๋วอ่ะฮะอ๋อฮะ น้องน่ารักเกินไปอ่ะ อ๋อนี่เราพังตรงนี้ได้แล้วโอเค มา เราคิดนี่ กลางมันฉี่แค้นหน่อย ไหนตัวไหนมันฆ่ามันนี่ตาย โอ้ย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 โอ้โหมันมีหนามก็นึกว่ากินได้โอ้โหจบแล้ว เอ้าไอ้นี่เรากินกินไม่ได้นี่หว่าตัวเรายังไม่ใหญ่พอ เราจะกินไอ้พวกนี้อ๋อโอ้โห อ๋อแล้วโอเคโอเคโอเค ลบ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 วิ่งครับน้องวิ่งน้องอ้วนเปล่าน้องกินเยอะน้อง เออหนี เหมือนปลาไหลไปไปปลาไหลทุยไม่ใช่ปลาใหญ่ไล่ปลาเล็กเออ นี่เออโดนดูดไปซะ เออ เฮ้ยเกือบแล้ว ไหนวะอีกตัวหนึ่งมานี่ มันเป็นอาหารอันโอชาของข้าซะ เฮ้ยมันไปแล้ววะ แต่ไงเราก็ยังไม่รอดนะฮะเราต้องไปหาอาหารเพิ่มนี่ไงมานี่โอ้เอ้ยไอ้ ชั่วจริงๆอุ้ยน่ากลัวไอ้ตัวเนี้ย อุ้ยเอ้ยอุ้ยหูสวยดิครับอืมเออให้มันรู้ไปว่าใครใหญ่มานี่ มานี่ เออโหน่ากลัวจริงตัวไอ้ตัวที่ผมกินไปเมื่อกี้ อะไรวะ วิทำไมเราเป็นอย่างเงี้ย นี่คือเราแบบเจริญเกินไปใช่ไหม โอเค ไอ้ดาวก็โดนไปตรงแบงนี่โอเค กิน เอ้าไม่ใช่เหรอ เราต้องไปไหน เราต้องไปไหนอะ เอ้า ทำไงอะโยม อ๋อพังโอ้ยตัวอ่อนตัวอ่อนของตัวนี้แน่เลยตัวที่เรา โดนไล่มันไล่ทั้งเกมอะ ตัวผสมร่างกัน เรียบร้อย อะไรอะหลอกชิเมนด้วยอุ้ย น้องโดนเป็นไรอะ โหมีจุบๆด้วยโอ้โคตรน่าเกลียดเลยตัวนี้ โอ้ยตัวข้างหลังโคตรเกลียดตัวข้างหลังเลยอะโห อะไรอะคือ มันเหมือนผ่าเนื้อสัตว์ออกมา เดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วค่อยอธิบาย น้อง ไม่หนี หนีสิ ไอ้อ้านี่อือเอา จบ ตัวที่เลี้ยงมาทั้ง ไม่กี่นาทีเมื่อกี้ <laughs> เกมสั้นนะ เกมโอ้จบแล้ว เกมอย่างไว มันมีชื่อมันด้วยนะผมอ่านไม่ออกคุณไปอ่านเอง <laughs> นี่ อ่า นี่ตัวขวาสุดน่ากลัวจริง น่ากลัวจริงขวาสุดอะ อ๋อนี่ไงตัวนี่เรา โอ้ จบแล้ว เสียงเกมอย่างดังเลย อ่า มา จะมาลองวิเคราะห์เกมนี้เลย คือเกมนี้เนี่ย ผมว่านะ น่าจะ น่าจะเกี่ยวกับ เราน่าจะอยู่ในสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่ง เราอาจจะอยู่ในทะเลลึกเป็นเซลล์เซลล์หนึ่งอ่ะ เออ เราเป็นเซลล์เซลล์ตัวเล็กๆ เราไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากกินตัวอ่อนของตัวเอง คือตัวเราเองอ่ะ เออ ที่เรา เล่นอยู่เนี่ย ที่เราอยู่ในตัว อะไรก็ไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็นสัตว์ใต้น้ำทะเลนะฮะ ตัวอะไรไม่รู้ บัก บักหำใหญ่มาก แต่เราไม่ได้อยู่คนเดียวไง เราไม่ได้เป็นเซลล์เดียว แต่มันมีหลายเซลล์ หลายเซลล์ก็จะดุร้ายขึ้นดุร้ายขึ้นไง เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ เราก็เป็นหนึ่งในเซลล์ที่ดุร้ายนะ เพราะว่า พอเราโตขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะ เราก็เริ่มโหด เราเริ่มโหด เราเริ่มโหด เราฆ่าหมด แม้กระทั่งตัวปากคนนะ เออ เกลียดตัวนั้นมากเลย ตัวปากคนโคตรน่ากลัว ตัวปากคนนี่มันก็จะแบบตัวบอสนะฮะ <laughs> แต่ยังไงก็สู้กับข้าไม่ได้หรอกนะ ข้ามันเทพเกินแบบ genius แบบสามร้อย ไอ คิว ถึงจะตายมาสองรอบก็เถอะ ไม่นับ เข้าใจว่าสองรอบ สองรอบ คนอื่นเขาตายสองสามห้ารอบแล้ว เออ เออ เอ้ย จริงเลย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ จบเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะฮะ ว่าทำไม ผมไม่ยอมทำคลิปเป็นอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเดือนนะ เออ เป็นเดือนเลยล่ะ เออ ไม่ถึงกับปีนะ ใจเย็น โอ้ เอา มีคนมา โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย